สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่การข้ามจักรวาลของซุนโกคู และนี่ก็เป็น part ที่สองแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชม part หนึ่งก็ดูลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะเอาไว้ให้ เอาละครับไม่ต้องเสียเวลากันมากไปต่อกันที่ part ที่สองได้เลยครับ และในที่สุดเวลามื้อเที่ยงก็มาถึงนะครับที่ทุกคนจะได้กินเนื้อในตำนานและนี่คืองานเลี้ยงสุดพิเศษนะครับสำหรับผู้เข้าแข่งขันและทีมที่ชนะโดยอาหารทั้งหมดในวันนี้นะครับถูกปรุงโดยเชฟที่มีฝีมือระดับโลก เอาละครับก่อนจะเริ่มกินเรามาขอบคุณอาหารกันก่อนดีกว่าซึ่งเป็นประเพณีที่โทริโกะนั้นทำกันอยู่ประจำนะครับ หลังจากที่ขอบคุณอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยโทริโกะของเราก็ลงมือเปิบเนื้อในคำแรกนะครับ ความรู้สึกที่ได้สัมผัสเนื้อชิ้นนี้มันโอ้โห อร่อยโฮกโฮกและนี่คือรสชาติที่สมแล้วนะครับที่เป็นเนื้อในตำนานทั้งโทริโกะลูฟี่และโกคูก็กินกันอย่างอร่อยอร่อย กินเนื้อเยอะนะโกเทนลูกบ้านเราไม่ค่อยมีกระตัง ส่วนนามิซึ่งเห็นกระดูกของปลาก็คิดว่าโอ้โหอัญมณีนี้มันช่างแวววาวซะจริง นี่ฉันน่ะเป็นหุ่นยนต์นะกินด้วยไม่ได้หรอกฉันกินได้แต่เมโลโคลานี่แหละ และด้วยความมีน้ำใจของคุณบูก็ได้เพิ่มขนาดเมโลโคลานั้นให้ใหญ่ขึ้น โอ้โห ซุปเปอร์จริงๆเลยนาย และตอนนี้นะครับทุกคนต่างกินอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยแต่ไม่รู้เลยว่า ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้จะมีอันตรายใหญ่หลวงเกิดขึ้น และในช่วงเวลาที่หัวหน้าแมนซัมนั้นกำลังดื่มและรอคอยอะไรสักอย่าง นี่คุณแมนซัม สารภาพมาซะดีๆที่คุณจัดการแข่งขันในครั้งนี้มันคืออะไรกันแน่เสียงโคโค่ได้พูดขึ้นอ๋อไอ้เจ้านั่นเอง บอกให้ก็ได้นะฉันน่ะกำลังรอเจ้าอาคามิอยู่ โคโค่ได้ฟังถึงกับตกใจเลยนะครับอาคามิเจ้าปลาในตำนาน ซึ่งบทสนทนานี้ทั้งโรบินและพิโคโลนั้นก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับฟังไม่เข้าใจเลย และในจังหวะนั้นเสียงระเบิดของน้ำนั้นก็ดังขึ้นโกคูนั้นได้ตกใจฮะอะไรกันเนี่ย สิ่งที่ปรากฏขึ้นมานั้นก็เป็นเหมือนปลาปักกระเป้าขนาดเล็กนะครับ อะไรกันเนี่ยปลาอย่างนั้นเลย ไอ้ปลาตัวนี้นี่มันอาคามินี่นา และนี่เองนะครับอาคามิที่หัวหน้าแมนซัมนั้นรออยู่เป็นเหตุผลในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ เจ้านี่นะครับมันคือปลาที่มีกระเพาะเหมือนกับทะเลที่สามารถกินได้ทุกอย่าง มิสเตอร์ซาตานและอูซุปซึ่งเป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วก็อดที่จะไปแกล้งเจ้าปลาตัวนี้ไม่ได้นะครับไหนมาให้ป๋าดูหน่อยสิ แค่พริบตาเดียวนั่นเองเจ้าอาคามิก็ปล่อยจิตสังหารอันแรงกล้าออกมา มันได้ปล่อยหนวดสีขาวออกมาและดูดกลืนทุกคนที่อยู่ในละแวกนั้นฝั่งโกคูนั้นได้ร้องตะโกนเตือนแต่มันก็สายไปซะแล้วเพราะว่าตอนนี้พวกโกหังนั้นได้ถูกดูดพลังไปจนหมด และเมื่อดูดพลังของพวกโกหังมาได้มันก็พัฒนาไปสู่ร่างที่สองเหมือนกับพวกโปเกมอนเลยนะครับร่างนี้ทั้งดุดันและโหดกว่า ยืยป๋าจริงๆเหรอครับคุณยายโคมัตสึได้พูดขึ้นมาลูฟี่กับโทริโกะนั้นได้ทะยานเข้าไปจู่โจมแต่ในจังหวะนั้นเองมันกลับหนีไปได้ซะอย่างนั้น ขนาดโกคูจู่โจมมันก็หลบได้นะครับถึงโกคูอยากจะไล่ตามไปแต่ก็ยังเป็นห่วงโกฮังอยู่ ถึงโกฮังจะดูแข็งแรงนะครับแต่ยายซัสโนะก็ได้พูดขึ้นมาว่า นี่พวกเธอ เธอต้องไปจับเจ้านั่นกลับมาทำยารักษาพิษนะไม่อย่างนั้นคนที่โดนพิษจะตายภายในสามสิบนาที และตอนนี้เองนะครับเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับตอนนี้จะต้องไปจัดการกับเจ้าอาคามิก่อนหัวหน้าแมนซัมก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าเป็นพวกเจ้าก็น่าจะทำได้ นี่แหละเป็นเหตุผลที่ข้ารวบรวมนักสู้ทั้งหมดมา ต้องจัดการมันก่อนก่อนที่มันจะทำลายโลกก็ไม่รู้นะครับว่าไล่ตามจับกันอีท่าไหนกลายเป็นซานี่และซันจินั้นต้องมาจับคู่กันซะได้ซันจิเองก็ไม่ค่อยชอบพวกตุ้งติ้งอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาที่คิดเรื่องหยุมหยิมแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าอาคามินั้นปรากฏขึ้นมาตรงหน้า เจ้าอาคามินั้นค่อนข้างดุร้ายกว่าเดิมมาก ในขณะที่มันจะเข้าจู่โจมพวกซันจิพิโกโลนั้นก็ได้ปรากฏขึ้นและถีบมันเข้าไปหนึ่งที เฮ้ยพวกนายตั้งใจสู้กันหน่อยสิ การเล่นงานเจ้าอาคามินั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่องถึงจะเล่นงานมันได้หลายครั้งแต่มันก็ไม่สะทกสะท้านสักเท่าไหร่เลยนะครับ และในการจู่โจมครั้งสุดท้ายที่คิดว่าสำเร็จแล้วคลื่นพลังทั้งหมดกลับถูกดูดเข้าไปหาตัวเจ้าอาคามิและในจังหวะที่เผลอนั้นซานี่นั้นได้โดนดูดพลังไปก่อนเพื่อนจากนั้นก็ตามด้วยสันจิและพิโกโลทั้งหมดได้หลับไปจนได้นะครับ และเมื่อได้พลังของทั้งสามคนมามันได้พัฒนาร่างขึ้นไปอีกร่าง ซึ่งตอนนี้ขนาดของตัวนั้นใหญ่ขึ้นมาก เจ้าอาคามินั้นกำลังอาละวาดอย่างหนักหน่วงนะครับตอนนี้มันได้เข้าต่อสู้กับโคโคะและพวกเด็กๆแล้ว และในจังหวะที่บรูคนั้นกำลังจะโดนดูดพลังโคโคะนั้นก็ได้พุ่งตรงเข้าไปช่วยทันทีถึงแม้จะช่วยบรูคออกมาได้แต่ตัวเองก็เกือบที่จะโดนเล่นงานเช่นกัน สำหรับโคโคะนะครับเป็นผู้ถนัดด้านการใช้พิษเขานั้นกำลังจะตอบโต้กลับแต่ในจังหวะนั้นก็กลับพลาดท่าได้ดูดหนวดของมันนั้นรัดและดูดพลังออกไปจนหมด ฝั่งของเด็กๆทั้งสองนั้นได้รวมร่างกันเป็นโกเทนคูดและตอนนี้ได้เวลาที่โกเทนคูดจะจัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาดแล้ว ทันใดนั่นเองเสียงกระทืบเท้าก็ดังขึ้นเมื่อโกเทนคูดได้หันไปเห็นก็ตกใจมากเฮ้ยนั่นมันอะไรกันเนี่ย นี่คือโลโบแฟงกี้ซูเปอร์หุ่นโลโบแฟงกี้นั้นแข็งแกร่งมากเลยนะครับ หนวดของเจ้าอาคามินั้นไม่สามารถจะทำอะไรหุ่นของแฟรงกี้ได้เลย แถมแฟรงกี้นั้นยังตอบโต้กลับได้อย่างสบายไงล่ะเห็นฤทธิ์ฉันหรือยังล่ะ เจ้าอาคามิซึ่งถูกเล่นงานเป็นครั้งแรกมันนั้นได้ร้องลั่นออกมา และในจังหวะที่โลโบแฟรงกี้จะพิชิตเจ้าอาคามิอยู่นั้นและตอนนี้แฟรงกี้นั้นได้ออกมาข้างนอกหุ่นเพื่อเตรียมที่จะยิงท่าไม้ตายคือในตัวหุ่นนั้นมันยิงไม่ได้นะครับแต่ในจังหวะนั้นก็ถูกดูดพลังไปทันที อะไรของแกฟะแกจะออกมายิงข้างนอกทำไมเนี่ย โกเทนคุดนั้นได้บ่นใหญ่เลยนะครับในเมื่อหุ่นยนต์พึ่งพาไม่ได้ก็เป็นทีของพวกเราแล้วละ ไปกันเลยซุปเปอร์โกดคามิคาเซ่ เสียงระเบิดนั้นดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วฮ่าปิดฉากได้อย่างสวยงาม แต่ดูเหมือนคนที่ถูกปิดฉากกลับเป็นโกเทนคุดซะอย่างนั้นตอนนี้โกเทนคุดนั้นได้โดนดูดพลังเข้าไปอีกคน เจ้าอาคามินั้นนับว่าร้ายกาจมากเลยนะครับเป็นอสุรกายที่ดูดพลังของคนเพื่อจะพัฒนาร่างของตัวเอง ในจังหวะที่ลูฟี่และโทริโกะนั้นกำลังเร่งตามหาตัวเจ้าอาคามิอยู่ ฮะ ในที่สุดแล้วฉันก็เจอแกจนได้ และตอนนี้นะครับเจ้าอาคามิเองก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ตัวใหญ่มากเลยนะครับเท่ากับผืนป่าแล้วมันได้ดูดพลังของโกเทนคูดเข้ามาเป็นของตัวเอง และตอนนี้ก็ได้เวลาที่พระเอกทั้งสามของเราจะจัดการกับเจ้าอสุรกายตัวนี้ และเมื่อโกคูพร้อมแล้วตอนนี้ก็คงไม่ต้องกักพลังกันอีกแล้วนะครับเข้าสู่โหมดเอาจริงได้เลยโกคูเองก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้ว โทริโกะนั้นได้เข้าไปจู่โจมก่อนด้วยหมัดตะปูห้าสิบดอกและตามมาด้วยลูฟี่จู่โจมด้วยปืนใหญ่คนยักษ์ก็ไม่สามารถจะทำอะไรเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้เลย โกคูนั้นซึ่งน่าจะจู่โจมได้แรงที่สุดก็กลับถูกเล่นงานจนกระเด็นถอยมาในที่สุดแล้วโกคูก็ได้ใส่พลังเข้าไปหลายยกจนทำให้เจ้าอาคามินั้นเริ่มรู้สึกว่าสะเทือนขึ้นบ้าง และตอนนี้เองนะครับโกคูเองก็ยิงพลังขึ้นเต่าใส่เจ้าอาคามิจนร่วงลง ส่วนเจ้าอาคามินั้นมันก็ได้ร้องตะโกนลั่น โทริโกะและลูฟี่ซึ่งอยู่ข้างล่างรอรับอยู่แล้วก็ได้สวนขึ้นไปด้วยหมัดตะปูอีกร้อยดอก เมื่อโทริโกะนั้นปล่อยของไปแล้วฝั่งลูฟี่ก็มาแบบเต็มแรงเช่นกันหมัดปืนคนยักษ์จางยืด การจู่โจมในครั้งนี้ซึ่งกินพลังงานของลูฟี่มากเลยนะครับเสียงระเบิดนั้นดังขึ้นหลังจากที่ฝุ่นควันนั้นสงบลง อ่าจบสักทีเป็นสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งจริงๆเลยนะ แต่ว่าพวกนายเองก็ไม่ใช่ย่อยเลยโกคูได้พูดขึ้นมา เมื่อพูดจบฟังโกคูก็หันกลับมามองลูฟี่แต่ภาพที่โกคูได้เห็นอยู่ตรงหน้านั้นเขาก็ต้องตกใจมากเพราะว่าตอนนี้เจ้าอาคามินั้นมาอยู่ตรงหน้าแล้ว อยู่ตรงหน้าชนิดที่ว่าเผาขนเลยนะครับ เสียงร้องคำรามลั่นเจ้าอาคามินั้นซึ่งดูดซับพลังของพวกพระเอกของเราไปนะครับตอนนี้มันได้กลายเป็นอสุรกายยักษ์ไปแล้ว และนอกจากจะขยายร่างแล้วมันยังใช้วิชาของโกคูได้อีกด้วยโทริโกะนั้นได้ถูกเล่นงานก่อนเพื่อนเลยนะครับนี่นี่มันอะไรกันเนี่ย จากนั้นลูฟี่ก็ถูกเล่นงานตามมาฝั่งโกคูในร่างของซุปเปอร์ไซย่านั้นได้ทุ่มพลังทั้งหมดใส่เจ้าอาคามิ แต่ในพริบตาเดียวกันกลับถูกสวนกลับมาด้วยพลังที่แรงกว่า ถึงแม้จะถูกโจมตีอย่างหนักโกคูของเราก็ไม่ท้อเลยนะครับได้เข้าประชิดตัวและตอนนี้กำลังเล่นงานช่วงล่างที่เป็นหนวดของมันอยู่เมื่อลองเล่นงานในหลายทางแล้วก็ปรากฏว่าไม่ได้ผลเลยตอนนี้โกคูนั้นก็ได้ใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตามาที่พวกโทริโกะและลูฟี่ ตอนนี้เรามีวิธีดีๆแล้ว เราว่าจะใช้บอลเกงกิเอาอย่างนี้นายช่วยถ่วงเวลาให้หน่อย และเมื่อแผนออกมาแบบนี้นะครับลูฟี่กับโทริโกะก็พุ่งตัวเข้าไปซัดกับเจ้าสัตว์ประหลาดอีกครั้ง ในขณะที่โกคูนั้นกำลังรวบรวมพลังอยู่ ถึงแม้จะเรียกว่าเข้าเล่นงานแต่การต่อสู้ก็เป็นไปอย่างดุเดือดหลักๆพวกโทริโกะและลูฟี่ก็โดนเล่นทั้งฝ่ายเดียวนะครับ แย่แล้วล่ะ ยิ่งเรารวบรวมพลังขนาดไหนพลังก็ค่อยๆหายไป โทริโกะซึ่งมองอยู่ด้านนอกก็ได้เห็นว่าตอนนี้เจ้าอาคามิมันกำลังโดนพลังจากบอลเกงกิ และยิ่งดูดมันก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแย่แล้วตอนนี้โกคูของเราจะทำยังไงกันดี คงต้องใช้วิธีนี้ ทุกคนที่อยู่บนเกาะนี้ช่วยส่งพลังให้เราหน่อย และตอนนี้นะครับทุกคนที่เข้าแข่งขันและอยู่บนเกาะนี้ต่างก็ร่วมส่งพลังให้กับโกคู ในที่สุดแล้วบอลเกงกินั้นก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เอาละเจ้าปีศาจ ลองดูสิ ว่าแกจะรับพลังของบอลเกงกิไหวไหม บอลเกงกิของโกคูนั้นถูกปาออกมาอย่างรุนแรงเลยนะครับ แต่นอกจากเจ้าอสุรกายมันยังจะไม่เป็นไรแล้ว เจ้าหมอนี่มันยังสามารถโดดเกินพลังของบอลเกงกิไปเป็นของตัวมันเองได้ด้วย เอาละคงต้องเล่นงานมันในจังหวะนี้ โทริโกะและลูฟี่ได้พุ่งทะยานเข้ามาอีกครั้ง ในจังหวะที่โทริโกะและลูฟี่จู่โจมซ้ำเข้าไปนั่นเอง โกคูก็ได้บินเข้ามาใกล้และแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าสาม ซุปเปอร์ไซย่าสามนั้นได้ยิงพลังคลื่นเต่าขนาดยักษ์ใส่เจ้าอาคามิอีกครั้ง และด้วยการประสานงานของทั้งสามทำให้เจ้าอาคามินั้นถูกกำจัดไปจนได้ เอาละ ทีนี้จบสักทีสินะ งานนี้เล่นเอาพวกเราเหนื่อยเลย แต่ยังไงเนื้อในตำนานก็ยังสุดยอดอยู่ดี และแล้วในช่วงค่ำนะครับพระเอกทั้งสามของเราก็จับเจ้าอาคามินั้นไปย่างกินซะเลย โดยเชฟทั้งหมดนั้นได้รับหน้าที่ปรุงอาหารในครั้งนี้ แหมเนื้อเจ้าอาคามินี่มันก็อร่อยเหมือนกันนะ และแล้วเรื่องราวการพบกันระหว่างสามพระเอกของเราก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในขณะนี้จะเป็นงานเลี้ยงในช่วงอาหารค่ำนะครับแต่ก่อนจะจากกันนะครับเหมือนว่าทุกคนลืมอะไรไปหรือเปล่า นี่ฉันรู้สึกว่าเบจิต้าก็มาด้วยนะแต่เบจิต้าของเรานั้นกำลังต่อสู้กับโซโลและซีบ้าอยู่ที่เดิมเลย และสำหรับในคลิปนี้ซึ่งเป็นตอนพิเศษนะครับท่านใดรับชมแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผลงานการ collab ชุดนี้ได้ออกมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ แต่ผมดูทีไรก็ยังรู้สึกสนุกทุกทีนะครับทีแรกว่าจะทำเป็นคลิปเดียวยาวๆแต่กลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเป็นสอง part ก็แล้วกันนะครับจะได้ดูกันแบบไม่เบื่อครับ และขอแจ้งข่าวสารกันสักนิดนะครับตอนนี้ทางช่องกำลังทำดราก้อนบอลฮีโร่ในบทของภารกิจโลกมืดนะครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่ได้อ่านมังงะนะครับแต่เดี๋ยวจะทำเป็นภาพสีให้นะครับรับรองสนุกแน่นอนครับ ในภาคภารกิจโลกมืดนั้นจะเป็นบทเริ่มต้นของดราก้อนบอลฮีโร่นะครับซึ่งยังไม่มีการทำเป็นอนิเมะนะครับเป็นเส้นเรื่องของเกม ในส่วนของดราก้อนบอลฮีโร่ที่ทำเป็นอนิเมะนะครับจะเป็นภาค universe ที่ทั้งสองจักรวาลนั้นได้มาพบเจอกันแล้วนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากๆเลยครับที่รับชมกันจนจบและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับรักทุกคนนะครับบ๊ายบาย